พี่คิดว่า เวลาพี่เล่นเกมเนี่ย มี มีเกมไหนบ้างที่พี่รู้สึกไม่ ห่วยแตกอ่ะบริการห่วยแตกหรือระบบมันห่วยอะไรเงี้ยมันไม่ได้ห่วยที่ผู้เล่นอ่ะ มันห่วยที่ตัวเกมกับระบบมันอ่ะ
โอ้โห เนี่ยต้องมานั่ง list เลยเหรอมั้ง
อืมแต่อย่างผมบอกไปละเพราะผมเล่นเกมไม่ค่อยเยอะ
เออห่วย อืมจริงๆฉันก็เล่นไม่เยอะนะ อ่าถ้ามานั่ง list นะหนึ่งโยกัง สองเดฟโฟลิก สามแลนแลนแตะไปนิดเดียว แล้วก็สี่มาบ้าลูน่าออนไลน์แบบหนักๆเลย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอะไรอ่ะ พวก พี บี Point Blank แกนเชส แล้วก็ .A อ่าบ้าแกนเชสพอบ้าแกนเชสมาอยู่พักหนึ่งพอเข้ามหาลัย
อืมอืมอืม
เล่น .A มปลายเออเล่น .A หนึ่ง แล้วก็ Resident Evil สี่อันนั้นไม่ใช่ .ออนไลน์ที่เหลือจะเป็นเกม พี วัน หมดเลยเว้ยเกมคอนโซลหมดเลย ออนไลน์ที่เหลือก็จะมีแค่
โอ้โห
.A แล้วก็ที่เหลือก็ไม่เล่นเกมอะไรอีกเลยมั่ง เล่นแค่ เอส โฟร์ .A สลับกันตอนนั้นอ่ะแล้วก็ ไม่เลยเว้ยเล่นแค่นี้เลย
แล้วแล้วพวกนั้นพี่คิดว่าอันไหนมันห่วยมั่ง
โอ้โห
โหแสดงว่าห่วยทุกอันเหรอพี่
ไม่นึกไม่ออกเลย
<laughs>
เพราะว่า
นึกไม่ออกคือมันดีหรือมันไม่ดีพี่
มันดีมันดีอ่ะเออฉันรู้สึกว่ามันดีอ่ะเข้าใจปะคือเหมือนฉันเลือกเกมที่ จี เอ็ม คือฉันจะเลือกเกมที่ จี เอ็ม เข้ามาป้วนเปี้ยนในเกมเสมอเก็ตปะ
อื
เออฉันจะเลือกเกมที่แบบว่า
ม เช่นโดตา
ไม่ใช่โดตาเกมเดียวที่
<laughs>
แต่เกมออนไลน์ทุกเกมที่ผ่านมา จี เอ็ม มันป้วนเปี้ยนอยู่ในเกมตลอดเลยเว้ย แล้วฉันจะมีความสุขมากกับการที่แบบว่าเข้าไปกวนตีนใน
อืม อืม
จี เอ็ม
แล้วแล้วพี่โดน
คือ
จี เอ็ม แกล้งคืนไหมแบบหรือกวนตีนคืนไหม
โดนโดนเคยโดนแบนด้วย
มึงมึงกวนตีนกูนะกูแบนแม่งเลยอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่ คือแบบไปกวนตีนเขาแบบหนักๆอ่ะแล้วเราก็ออกจากเกมอ่ะ เหมือนประมาณว่าเกมมันมีโทรโข่งด่าเออแล้วเราก็โทรโข่งไปด่าเขาแล้วก็ออกเกมไปเลยแล้วคิดว่าน่าจะรอด
เออ เออ แล้วเขา กลับมาปุ๊บมึงโดน
เจ็ดวัน
มึงโดนทันบน
<laughs> โดนไปเจ็ดวัน
เอาไป พี่รุธคุณคุณโดนเจ็ดวันนะคุณรุธ
<laughs> นั่นแหละฉันเลยเป็นคนที่โดยส่วนตัวฉันจะเป็นคนที่ชอบค่ายเกมที่ผู้พัฒนาสนใจ ผู้เล่นระดับหนึ่งเก็ตปะ
อืม
ต้องมี community หรือมีการติดต่อสื่อสารได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งให้เรารู้สึกรับรู้ได้
อืม
ฉันก็เลยเป็นคนที่จะเลือกเกมแนวๆนั้นระดับหนึ่งไง
อ๋อไอไอหนุนไม่ไม่เลือกครับไอหนุนนี่เฮ้ยเกมนี้น่าจะสนุกเลยหนุนค่อยเล่นอะไรเงี้ย
เออ
ไอ้หนุนจะไม่ค่อยเลือกจากตรงนั้นเท่าไหร่
เออมันก็เลยไม่ค่อย
ไอ้หนุนมันเป็นผู้เล่นโซโล่ไง
มันก็เลยไม่ค่อยรู้สึกชีช้ำกระหล่ำปีกับการบริการควยหวยของค่ายอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่แต่จะแต่จะพูด
อืม แต่ไอ้หนุนชี้ชี้ช้ำกระหล่ำปีมากเลย
เออแต่ค่าย ไม่เคยแตะจริงนะฉันไม่เคยแตะเกมค่ายเลยนะเว้ยอันนี้พูดจริง แล้วเพราะว่า
ดีแล้วพี่อย่ามาเลย
แล้วแล้วแล้วไอ้เพื่อนสนิทฉันอ่ะมันก็เคยไปเล่นเกมนี้ค่ายนี้ไงอันนี้พูดไว้แต่เดี๋ยวไปตัดเซ็นเซอร์ได้ค่าย
ใช่แล้วมีช่วงหนึ่งที่ผม
เพื่อนฉันมันเรียกว่าค่าย
ใช่หนุนก็เรียกว่าค่าย
เหี้ยเลย
เหมือนกันซึ่ง มันมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งไว้กลุ่ม อาร์ วี กลุ่มหนึ่งเนาะหนุนไม่ระบุชื่อแล้วกันหนุนใช้คำนี้จนจนเจ้าของอ่ะที่เขาเป็น
อืม โกรธนะ
เขาบอกว่าคุณอย่าใช้คำนี้ครับเพราะว่าจริงๆอ่ะเขาเป็นคนวงในแล้วเขาทำงานกับ
เออ
ไงพี่
เออเออใช่
เขาบอกคุณอย่าใช้คำนี้นะครับผมถือว่าผมขอนะไม่งั้นผมจัดการคุณนะเด้งคุณนะอะไรเงี้ย
อืมอืมเข้าใจ
แต่แต่พี่เข้าใจอารมณ์ไหมแบบ มึงก็ทำไปมึงจะไม่ใช้คำว่า ก็ไม่ได้ยิบหาย
<laughs> เออ ด่าเขาเขาเออ
ค่ายนี้ดูแลดูแลผู้เล่นดีจริงๆ
เพราะว่ายังจำได้เลยตอนที่ตอนนั้นแกชวนเล่น แล้วฉันบอกว่าเออ นี่สมัครยังไงนะ <laughs> แล้วก็มานั่งงมอยู่กับการสมัคร
แล้วสุดท้ายก็ไม่สำเร็จอะจำได้อยู่
เพราะไม่เคยมี เออไม่เคยมีรหัสเกมค่ายนี้เลยจริงๆอันนี้ยอมรับเลย
ดีแล้วพี่อย่ามาเลย ผมยังรู้สึกวาวพี่คิดว่า ดูแลห่วยแล้วนะ
เซนเซอร์เดือดเลยกู
ห่วยถึงขั้น ห่วยถึงขั้นวาวอ่ะยังดีกว่าคิดเอาใครแฟนโดต้าที่เข้ามาดูนะบอกเลยนะคุณคิดว่าวาวห่วยแล้วนะ ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของผมบอกเลย
เออเออ
โดยเฉพาะ เซิร์ฟอื่นอ่ะยังดูแลโอเคนะเท่าที่ผมดูมาแต่ ดูแลดีมากค่ะ
พอรู้ว่ากูจะเซ็นเซอร์ให้มันก็จัดเต็มเลยนะ อ่าก็จะประมาณนี้ก็คือนั่นแหละคำถามของแกฉันก็เลยไม่สามารถมีคำตอบให้ได้ขนาดนั้นไงแต่ถามว่าตอนนี้ฉันก็ มีความชีช้ำกระหล่ำปีอยู่ไง เพราะว่า